บรรยากาศยามเช้าหลังบ้านของเรานะคะ ขนส่งก็ เอ่อกำลังเอารถขึ้นรถนะคะ จะไปส่ง ลูกค้าต่างจังหวัดและแถวอ้อมแอมบ้านบ้านดุงของเรานะคะ ไปพร้อมกันสองคันก็มี ลูกค้าก็กำลังจะมาดูรถส่งส่งกัน จ้า ออกบ่หน่อยเด้พอแต่ละมือ แต่ละวันออก
เอาแก้วเงินอะไรใส่เนี่ย
เขาแก้วเงินไว้ใส่ดิ <laughs> ตรงหลายหม่อง ของเฮาหาสิบแรงจ้ะโมเมนขั้นนั้นจ้ะพ่อขั้นนั้น ขั้นนั้นจ้ะ ใช่ มีสี่สิบแรงห้าสิบแรงจ้ะ อันนี้ลูกค้าซื้อสดนะคะ เป็นสดธกส สดธกสก็ซื้อได้ สดเองก็ซื้อได้จ้ะ คึกคักมากเลยคูโบต้าบ้านดุงเรา คนไหนสนใจสามารถติดต่อได้นะคะ อืม เราก็จะมีระบบจัดงานนะคะ มีคน จัดคิวนะคะ <laughs> พี่เหมียว ปาดโถ หลายคักหลายแน่เนาะ รถก็ได้จะส่งไปทางใดแน่ ลูกค้าก็มาไหว้รถนะคะ ตอนเช้า ก่อนรถออกจากบริษัท
เออ พูดเด้อบอกยากนั่นไปกันทำก็พูด หามือดีให้แล้ว แม่ย่านาง ที่เพิ่นสถิงสถิตอยู่ในรถขั้นนี้ข้ามไปพูดให้ลูกให้หลานไปใส่ไปจอย
ยืนยืนเลยก็ได้เจ้าพ่ออยู่ใส่เดินถ่ายรูปให้ วิวดีหลังบ้าน